เออมีด้วย
ได้แล้ว
ถามเรื่องงานอ่ะเรื่องหนังนี่นี่นี่ ไม่ต้องนั่งก็ได้พี่เดี๋ยวไม่ ไม่ก็ตกใจนั่งอ่ะไปนะ อ่ะพี่ย่าจ๋าหนังเรื่องที่สองเราที่ร่วมที่ร่วมงานกับ จี ดี เอช เป็นไงบ้าง
ดีใจมากๆค่ะ ก็เพิ่งได้ดูค่ะ ตอนเช้านี้ก็แบบ
อืม
แบบ รู้สึกว่าเป็นหนังที่ภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ค่ะแบบ มันมีมันมีวิธีเล่าที่แปลกใหม่มากๆ แล้วก็ มันแบบแบบเกินคาดมากๆที่ที่แบบว่าถ้าถ้าได้แบบตอนที่เล่นกับตอนที่เขาตัดต่อออกมาคือ like I'm so happy like ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ค่ะ
อืม
มันครบดีอ่ะแบบ
เหมือนเหมือนพี่ย่าเองก็อยากจะร่วมงานกับพี่เต๋อมานานแล้ว
ใช่ค่ะ ชอบมากๆแบบชอบชอบความ heavy drama ของพี่เต๋อแบบค่อยๆเล่าของเขาแต่ว่าเรื่องนี้แอคชั่นค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าใครที่เป็นแฟนๆของพี่เต๋ออยู่แล้ว ก็จะได้เห็นแบบอีกมุมมองอีกวิธีเล่าของเขาเลย
เออ เมื่อกี้ได้ดูแล้ว หนังเรื่องนี้เป็นไงเห็นตัวเองในในบนจอภาพยนตร์ไหมคิดว่าตัวเองจะเล่นออกมาได้เป็นแบบขนาดนี้ไหม
<laughs> ก็ เอ่อ หนูว่าหนูว่ารู้สึกว่ามันก็มันกลมกล่อมดีอะค่ะแล้ว partner ดีทุกคนแบบรู้สึกว่า cast ครั้งนี้ก็ลงตัวสุดๆค่ะทุกคนแบบว่าช่วยกันในการถ่ายทำตลอดเวลา ก็ก็ดีค่ะ real ดีค่ะ
ปีนี้ปีนี้พี่ย่ายังมีผลงานหนังกี่เรื่อง
อะไรนะคะ
ปีนี้ผลงานหนังพี่ย่ามีกี่เรื่องปีนี้
มีเรื่องเดียวค่ะ มีเรื่องนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าแต่ข่าวปีนี้กลับมารับ ห่างอาจจะงานละครอะไรไปนานมากเริ่มกลับมารับงานละครแล้ว
คือจริง ๆ ก็ก็รับมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่ามันแค่ยังไม่ออกแค่นั้นเอง <laughs> ใช่ค่ะ ก็ จริง ๆ เรื่องนี้จะเป็นผลงานเรื่องแรกที่ออกในแบบรอบหลายปีมากๆของยาค่ะ
อืม เหมือนแฟนๆค่อนข้างคิดถึงพี่ย่าเรื่องเรื่องการแสดงเพราะว่าไม่ได้เห็นกันนานแล้ว
ใช่เพราะว่าเราเจอโควิด ก็เลยแบบ ทุกอย่างที่ถ่ายทำมันยังไม่ได้ออกมาสักทีค่ะ
แสดงว่า
ก็รู้สึกดีใจว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกที่ทุกคนได้ดูในหลาย ๆ ปีของยา
แต่ว่าปีนี้ก็คือน้องย่าจะมีงานแบบปังๆตลอดเลยใช่ไหมคะ
ก็ แน่นพอสมควรค่ะมีมีละครสองเรื่องนะคะ
กี่เรื่อง
มี Fast and Feel Love แล้วก็มีซีรีส์ของ Netflix ด้วย
ค่ะถามถึงลายกินนารีนึงเห็นโพสต์ว่ามันมันจะได้ดูแล้วมันยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ปิดปิดกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่แบบ เราค่อนข้างนานพอสมควรค่ะแบบคนดูน่าจะรอกันนาน แต่ว่าได้ดูกันแล้ว ปีนี้ ปีนี้ค่ะ
ปีนี้อีกเรื่องเหรอคะอีกเรื่อง
คือเธอค่ะ ของพี่แอนกับพี่โอค่ะ
อ๋อกับพี่พี่โอ
เออเป็นบทที่หนูรักมากแบบตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้ได้ดูกันเร็วๆค่ะอือฮึ
ค่ะเราคิดถึงแฟนๆไหมคะเพราะว่าแฟนๆคิดถึงเราเรา
คิดถึงค่ะแบบการออกงานแบบนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นไปเลยค่ะแบบทำตัวไม่ค่อยถูกแบบยืนแบบรู้เลยว่าขาดุกดิกตลอดเวลา ดีใจที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
จะเป็นปีที่กลับมาทวงความฮอตคืน
<laughs> ก็ก็หนูย่าคิดว่าหลาย ๆ คนจะได้มีโอกาสแบบว่าออกมาเพิ่มขึ้น เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าคลายกันแล้ว
ค่ะ
อย่างเรารู้สึกไงบ้างครับที่อีเวนต์เริ่มกลับมาแล้วเริ่มจะมีแบบเราได้ออกมาเรื่อย
ดีใจค่ะ ดีใจมาก ๆ ค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้เจอผู้คนนานแล้วค่ะแบบเหมือนเรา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 เจอแต่แบบกลุ่มที่เป็น bubble ของเราตอนที่เราทำงานอะไรได้ออกมาเจอคนเยอะๆเรารู้สึกว่าชีวิตมันแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมาเยอะเลยค่ะ
ค่ะคือบทบาท
ๆอย่างนี้งานอีเวนต์อะไรรุมอ่ะ
อยู่ก่อนหนูก็ได้ค่ะ
อ่ะย่าย่าอย่างนี้คืองานอีเวนต์รุมแน่นถึงเมื่อไหร่แบบ
โอ้ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ ก็เอ่อ จริงๆย่า ย่าไม่ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ
<laughs>
อ่ะ
พี่ก็ก็คือมีงานติดต่อมาเรื่อยๆใช่ไหม
ก็จริงๆของย่าแน่นมากเลยค่ะเพราะว่าถ่ายละครอีกเรื่องแล้วใช่ค่ะ
เออ เออ
ก็มีหลายอย่างที่แบบ ต้องทำ ค่ะ
เรายังมีความกังวลอยู่ไหมย่าเวลามีคนติดต่อมาออกงานอีเวนต์อะไรมาเจอผู้คนเยอะๆเนี่ย
แสดงว่า
นิดหน่อยเพราะว่าหนูเป็นโควิดมาแล้วเรารู้ว่ามันไม่มันไม่ไม่ไม่ มันแบบมันค่อนข้างแบบเหนื่อยพอสมควร
ค่ะ หลายคนอยากดูบทบาทแบบการสลองท้องปีบอะค่ะมันจะมีแบบนี้บ้างไหมเออแบบ
มันจะกลับมาแบบรับแนวนี้บ้างไหม
แบบนัวนัวเออแบบมีแปลกๆแบบ แบบหอยขมอะไรมีไหมคะมี
มีไหมแบบว่า
มี
แบบบทแซ่บๆอะไรเงี้ยอยาก
แน่นอน
ได้จะต้องมีแน่นอน
โอ้
มีไหมหรือว่าเขาห้ามบอก
เริ่มเริ่มมีแบบจีบจีบมาบ้างหรือยังแบบบทแนวนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขายังห้ามบอกเหรอลูก
บทแนวนี้เหรอคะ
กาสลองต้องปีบ
ใช่การสลองสองปีคนดูคิดถึงอารมณ์นั้น
อะไรเงี้ยโอ้
เอ่อ ไม่
ยังไม่ใช่แนวนั้น
ยังไม่ใช่แนวนั้นใช่ค่ะ
แต่แต่เป็นแนวแนวใหม่ๆที่ท้าทาย
แนวใหม่ๆใช่ค่ะเรื่องใหม่ก็กับพี่หมากค่ะ อือฮึก็
เฮ้ย
หลายคนรออยู่ก็ก็ได้กลับมาร่วมงานอีกครั้งค่ะ
บอกแล้วคุณก็เลยว่า
กี่ปีแล้วนะคะกับพี่หมาก
น่าจะห้าปีแล้วค่ะ อือฮึ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นบทที่แปลกไปเลยเหมือนกัน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทางพี่อาร์ตมาเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ <laughs> เดี๋ยวโดนดุ
นะเดี๋ยว
ค่ะ อ๋อเอาก่อน
อ่ะพี่ก็ถามเรื่องนิดนึงหลังๆพี่ณเดชน์เขาเขาลงรูปบ้านบ่อยมีโอกาสได้ไปดูบ้านพี่ณเดชน์ยังที่เขาสร้าง
อ๋อบ้านบ้านคือเด็กเป็ดจะไปดูแล้วค่ะใหญ่ดีค่ะ
เออ เออเป็นไงเรามีส่วนช่วยออกความคิดเห็นไหมว่าเอ้ยแนวไหน
No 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 แบบพี่ณเดชน์แบบเขาเขาเป็นคนที่ลงรายละเอียดตัวเองเยอะอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ก็ก็แบบทุกอย่างที่เขาอยากได้ก็จะอยู่ในบ้านหลังนั้นค่ะ
อืม
เสาเข็มก็ไปช่วยดูเรียบร้อย <laughs> ปัก
No ไม่ได้ไป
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 อ่ะแล้วก็แล้วพี่เขามีชวนแบบว่ามาเที่ยวเขาใหญ่อะไรเงี้ยบรรยากาศดีๆอะไรเงี้ย
อ๋อบ้านบ้านเขาใหญ่เหรอคะ
ไม่ไม่บ้านที่สร้างที่บ้านที่บ้านที่สร้างที่กรุงเทพนี่แหละ
บันนี้บันนี้บันนี้
อ๋อที่กรุงเทพ
เป็นไงบ้าง
อันนั้นเห็นแล้วแต่ว่าบ้านที่เขาใหญ่เขาน่าจะยังไม่ได้สร้างค่ะ
เขามีแบบแซวๆมาว่านี่เรื่องของเรานะ
เออ
ไม่
เขามีส่วนไหมบอกว่าเอ้ยส่วน <laughs> เขามีส่วนไหมว่าไอ้ห้องนี้แต่ทำไว้ไว้ให้ย่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาใหญ่ๆเอาล้อเล่นล้อเล่น ไม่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 ได้แบบนั้นเลยใช่ค่ะอือฮึ
ไม่ไม่เลย เวลาเขาจะตัดสินใจอะไรเขามาปรึกษาเราบ้างไหมว่าสมควรเป็นแบบไหนอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ปรึกษาแค่ให้ดูเฉยๆเขาคิดเขาคิดอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้ว
อ่าคือเขาเขาเขาก็จะมาบอกเรา
แล้วแล้วเราเตรียมของขวัญหรือเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรให้เขาบ้างไหม
เตรียมจะช่วยเขาตกแต่งบ้านบ้างไหม
โหยไม่ค่ะเพราะว่าแน่นมากแล้วเป็นเป็นผู้ชายที่ช้อปปิ้งเก่งมาก
เออ
สงกรานต์หนูไปไหนคะสงกรานต์
ๆสงกรานต์กลับบ้านค่ะกลับกลับนอร์เวย์
อ๋อเหรอ กลับมายาวไหมคะนอร์เวย์
ก็ยาวอยู่ค่ะ
อ๋อหนูไม่ได้กลับบ้านนานนานแล้ว
สามปีแล้วค่ะ
เหรอคะแผนแผนยังไงบ้างแบบตื่น
ใช่ใช่
จะไปทำอะไรบ้างแม้แบบเออแผนกลับบ้านในรอบสามปี
เต้น
ไม่ได้เจอแบบคนที่บ้านนานมากมากแล้วค่ะก็น่าน่าจะน่าจะใช้เวลา สักแป๊บหนึ่งค่ะคือก่อนหน้านี้ย่าทำงานหนักมากแบบโหแบบร้อยกว่าวันสองร้อยกว่าวันติดกันโดยที่ไม่ได้พักเลยค่ะก็เลยแม่จัดไว้ให้เลยค่ะว่าว่าเดี๋ยวได้ได้ให้พักได้พักสมองนิดนึงค่ะอือฮึ
ที่ที่นู่นอากาศเป็นแบบไหนคะตอนนี้มันฤดูอะไร
ยะ
April ก็ มาแปรปรวนค่ะจะจะหนาวก็ไม่ไม่หนาวมากร้อนก็ ไม่ร้อนค่ะเย็นเย็นสบายสบายชิว
ย่าครับอย่างเรากังวลไหมเพราะว่าต่างประเทศเขาจะค่อนข้างแบบไม่ใส่หน้ากากหรือแบบอะไรเงี้ยแต่อย่างโควิดอย่างเงี้ยเรากังวลไหม
ๆเอ่อก็ย่าระวังตัว ค่ะ แล้วก็ หนูเป็นมาแล้วอ่ะ
เออภูมิสูงภูมิกำลังสูงภูมิสูงภูมิสูง
ภูมิสูงนะ
แต่ยักษ์ก็ต้องระวังนะปิดแล้วปิดซ้ำได้อีก
ค่ะ
มันเป็นได้อีกนะ
ใช่ค่ะก็ก็เป็นจริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ระวังมากเลยยังงงอยู่เลยว่าติดได้ไง
แต่แล้วอย่างนี้พี่ณเดชน์จะไม่คิดถึงราคาไปนานเหลือเกิน
หรือว่ามีแผนไปด้วยกัน
<laughs>
ไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้
มี plan อ่ะ
อันนี้ถามแบบซื่อๆถามแบบซื่อ
เอึกอักละ อึกอักละ เอา
ไปด้วยกันแน่
ๆอ่า
เออมี plan มี
ก็
plan ไปคือมี plan ไปเที่ยวเลยใช่ไหมย่า
ไม่ไม่ต้องคิดถึงนานค่ะ
อ่า
อ่าไม่ต้องคิดถึงนาน
อ่าฮะ
โอเค
ๆเออ
เออ
โอเคเรียบร้อย
โอเค
เอาเยยาย่า
ขอบคุณค่ะ
ย่าไม่เขินเลยอ่ะย่ากล้องนี้ไหนอยลูก
ไม่รู้จะถามยังไงเหมือนกัน
ผ่านเหนื่อยไปเลย
โอเคจ้ะเรียบร้อยไม่ลงจ้ะ
พี่ยาหนูขอรูปเลยค่ะ
ว่าน้อง
โอเคค่ะ พี่ขอรูปหน่อยหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งสอง
ว่าน้องก็ ไม่รู้จะถามยังไง
ก็มีค่ะ หนึ่งสองไปนะคะ
ย่าผอมผอมลงมากเลยนะ
นิดหน่อยค่ะจากโควิดค่ะ
แต่หุ่นดีหุ่นดี
แต่ย่าหุ่นดีมากเลยอะ
ไม่มีใครหุ่นดีเท่าพี่ยา
โอ้ยไม่
ฉันไปออกกำลังกายที่ไหนมาย่า
อันนี้แบบ
ย่าพี่ขอความเรื่องสองห้า คือหุ่นเป๊ะมาก อยู่กับการออกกำลังกายใช่ไหม
เดี๋ยวขอกล้องกลางหน่อยนะคะ